คลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงการเชื่อมต่อแบบอ่า Party Together นะครับ ซึ่งอันนี้ผมได้ทำการเชื่อมต่อกับตัวตัวหลักนะครับ ตัวแกนนะครับคือตัวอ่า Xtreme สี่ นะครับ โดยที่จะเข้าไปที่ตัวตัว main หลักนะครับ ก็จะเห็นว่าตัว Xtreme สี่ นั้นจะเป็นตัว cross หลักนะครับ ผ่าน Party Together นะครับ โดยที่เราต้องเชื่อมที่ตัวหลักตัวใดตัวหนึ่งของระบบ Party Boost ก่อนนะครับ โดยที่ผมเลือกเชื่อมต่อกับตัวอ่า Xtreme สาม นะครับ ให้เชื่อมต่อกันไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เพื่อให้ Connect เป็นระบบ Party Together นะครับ
Your picture's gonna bring it home
จะเห็นว่าตอนนี้มันเชื่อมต่อกับอ่า Xtreme สาม ด้วยนะครับ
The world is waiting
เมื่อทำการเชื่อมต่อเอ่อกับตัว Xtreme สาม ได้แล้วนะครับ มัน Connect กันนะครับ เสียงมันจะสามารถที่จะออก สอง ตัวนะครับ ก็คือว่าตอนนี้คือเสียงออกเหมือนกันนะครับ
Wanna see the stuff the world has got in store.
อ่าคุณจะได้ยินเสียงไหมอ่านี่ออกจาก Xtreme สี่
I wanna take it all in, I'm falling.
อันนี้คือเสียงออกจาก Xtreme สาม นะครับ
Wanna catch in my photos, where you go.
อ่า ทีนี้
Every corner twice
คราวนี้เราเชื่อมต่อเพิ่มจาก Party Together นะครับ เพิ่มต่ออีกนะครับ เราจะสามารถที่จะเอ่อเปิดเปิดที่ตัวเครื่องอื่นได้เลยครับ อย่าง Xtreme สาม Shark ห้า Flip หก นะครับ ผมจะเปิดเครื่องไว้ก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ไม่ได้เชื่อมต่อบลูทูธไว้นะครับ แต่เปิดเครื่องไว้นะครับ จะเห็นว่าสถานะไฟขึ้นไว้นะครับ ผมแค่กดไอตัว Party Connect นะครับ มันจะเชื่อมต่อทันทีนะครับ สัญลักษณ์ Party Connect ขึ้นแล้ว เสียงออกแล้วเห็นไหมครับ
I see the Stockholm lights, the Stockholm lights.
อ่า อันนี้คือ Shark ห้า เดี๋ยวผมจะมาเปิดตัว Boombox สาม ให้ดูนะครับ อันนี้เปิดเครื่องไว้แล้วนะครับ แต่ผมไม่ได้เชื่อมต่อบลูทูธไว้นะครับ กด Party Connect นะครับ สัญลักษณ์ไฟขึ้นตรงนี้ขึ้นแล้วครับ อ่า เชื่อมต่อ Party Connect นะครับ ทีนี้มันก็จะเชื่อมต่อลิงก์มาละ เสียงเพลงก็จะออก เห็นไหมครับ เสียงเพลงออกแล้ว
Hey desire, burning like a fire.
เดี๋ยวผมจะเปิด
What you gonna do when it crumbles down?
ให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ ไหมเสียงออกนะ ครับ
Won't you get higher?
เสียงออกนะ ครับ
Down to the wire. Will you let it burn till we almost drown?
เสียงออกนะครับ ทีนี้ตัว Flip หก ผมเปิดเครื่องไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ
Honey, where do we lie?
กด ตัว
Where your head, am I going there too?
Party Connect นะ ครับ
I don't wanna ask why, wanna give this a try with you.
อ่ะ เสียงออกแล้วเห็นไหมครับ
And if you wanna go, follow.
ตอนนี้แบบออกครบทุกตัวนะครับ
I
เดี๋ยวผมจะเปิดตัว Shark ห้าตัวนี้ใหม่ๆให้ดูเลยนะครับ ตัวนี้ผมไม่ได้เชื่อมต่อไว้นะครับ ผมจะเปิดเครื่องนะครับ
do it on your own. And if you wanna go, I'll follow. I won't let you go alone.
อ่าอันนี้เครื่องเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ไฟขึ้นนะครับ อันนี้ผมก็จะทำการไม่ต้องทำอะไรนะครับ ผมแค่กด Party Connect นะครับ ติดแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เสียงมาละ ได้ยินไหมเอ่ย อ่า ประมาณนี้
I won't let you go.
ควบคุม control ที่ตัวหลักเลยนะครับ เห็นไหมครับ เปิดเสียง เบาเสียง อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่า จากการทดสอบเชื่อมต่อนะครับ ในเรื่องระบบของ Party Together นะครับ ที่ผมเชื่อมอยู่นี่นะครับ โดยใช้ตัวแกนหลักคือเอ่อตัวรุ่นใหม่นะครับ เป็น Xtreme สี่ นะครับ ผ่านระบบอ่า Party Together นะครับ ที่แอปนะครับ เชื่อมต่อกับตัว รุ่นเก่าก่อนนะครับ ที่เป็นระบบ Party Boost ก่อนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นตัวต่อไปที่เป็น Party Boost ก็สามารถที่จะกดปุ่มที่ตัว Connect ที่ Party Boost ได้เลยนะครับ ก็เชื่อมต่อได้ไม่จำกัดนะครับ แต่ข้อเสียนะครับจากการสังเกตนะครับในเรื่องของเสียงสัญญาณนั้นจะมีการขัดๆเกินๆอยู่นะครับ เหมือนมีเสียงแบบไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ ซึ่งต่างจากการที่เราเชื่อมต่อกับ Party Boost ด้วยกันนะครับ แล้วก็จากการทดสอบนะครับ เมื่อผมลองทำการเชื่อมต่อโดยเปิดเครื่องตัว Flip ห้า Go สี่ นะครับ ที่เป็นรุ่นใหม่ AuraCast นะครับ ก็จะไม่สามารถที่จะเข้าร่วมกลุ่มได้นะครับ ในในระบบของ Party Together นะครับ พูดง่ายๆก็คือระบบ Party Together นี่ก็เรียกว่า ต้องเชื่อมต่อ กับระบบตัวแกนรุ่นใหม่นะครับ ตัวเดียวนะครับ และตัวลูกที่ตามหลังมาก็จะเป็นระบบ Party Boost นั่นเองนะครับ ส่วนในรุ่นใหม่นั้นการเชื่อมต่อก็เรียกว่า เชื่อมต่อด้วยการผ่านระบบ AuraCast นะครับ อันนี้ก็คือหลักการของระบบ Party Together นะครับ ซึ่งผมได้ทดสอบก่อนหน้านี้ผมเคยลองเชื่อมต่อนะครับ เชื่อมต่อไม่ได้นะครับ พอดีวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ก็เลยเอามาลองเชื่อมต่อดูนะครับ ผลปรากฏก็สามารถเชื่อมต่อได้นะครับ ก็เรียกว่า วางให้มันลั่นกันเลยทั้งบ้านนะครับ เดี๋ยวผมจะ เนี่ยครับ อ่า เห็นไหมครับ เนี่ยเอาให้มันลั่นไปเลยนะครับ เนี่ยครับ อ่า เนี่ยครับ เนี่ยก็คือประมาณนี้นะครับ ผ่านระบบอ่า Party Together นะครับ โดยประมาณนะครับ